สุขภาพร่างกายของท่านเลยทำให้การหายโครงไปปุ๊บ จิตก็
วัดป่าเลไลวรวิหาร
เช้ามันปุ๊บเขาก็จะเดินตามเขาเราก็ไม่ว่ากันนะ1 ขวดครับ1,250 บาทจ้ะ1 ขวด 1,200
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดป่าเลไลวรวิหารนะครับ จังหวัดสุพรรณครับ
นี่เต่าอยู่ไหนครับ
ไปหนูดีเดิน
ด้านนู้นเลยเหรอ เอาไปนี่ก่อนไป
ไปไหนอ่ะ
เต่าก็ไปเต่ามังกร
ไปดูเต่ามังกร
เต่าก็ต้องเดินไกลดิ
เดินเถอะเดินเลย
ไม้เดินไม้
เราจะเดินไปดูเต่ามังกรครับผม
โอ้ยนี่ปวดลายนะลายกระโดดเหรอ
ครับผม
สวยนะโบสถ์นะ
เอาอยู่ข้างบนเนี่ยเหรออยู่ข้างบนนี่เหรอ
ต้องอยู่
ไอ้ยูโรบก
อ๋อไปไหว้ไปซื้อดอกไม้เหรอ
ไหว้พระก่อนไป
ไหว้พระก่อนก็ได้เขาบอกไปไหนต้องไหว้พระก่อน
อ่า
อย่างอื่นที่ว่ากัน
ดูดิไปจอด
ไหว้พระเสียโชคได้
โอ้
ลงมาเสียโชคได้
เอา
เดี๋ยวเตรียมดอกไม้ไปไหว้พระกันก่อนครับ
ไปตรงนี้ได้ป่ะเดี๋ยวให้ลง
ได้ครับเขาจะทำให้
ลงมาแล้วนะเหลือแต่ด้ามแล้วเว้ย ไปดอกไม้
เดี๋ยวโชครางวัลได้นะครับพี่ไปละ100ครับเพื่อ200ชมก่อนได้นะครับพี่
อ๋อ ดอกไม้อ่ะเดี๋ยวนี้เอาที่มีดอกบัวด้วยเปล่า พอดีหนูได้เอาพอนั้นก็ได้หรอก เอาที่เอาหนูจะเอาอะไรเอาดอกบัวเหรอ เอาดอกไม้นั่นแหละค่ะ
เสียงโชคเสียรางวัล
เออนี่มีดอกบัวด้วยปะ
ช่วง200นะครับชมกันก่อนได้นะครับ
เดี๋ยวดีขึ้นไปไหว้พระกันก่อนเอากำเดียวลูก เดี๋ยวขึ้นไปไหว้พระกันก่อนครับ มีถอดรองเท้ากันลูก จุดธูป มาเข้าถึงไหมจุดธูปกันไป ต่อแล้วก็ได้ต่อแล้วก็เสียไป เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวจุดธูปให้ก่อน เอา ยังก็ดับอยู่แล้ว โอ้ยดับอยู่แล้วแหละไม่เป็นไร อ่ะ หนูดีหนูดีมานี่ พี่หันหน้ามาพ่อก่อน
ทุกท่านเลยนะครับ ท่านก็ส่งน้ำใส่เคาน์เตอร์แล้วนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ
มีเจิมมือด้วย
หืม
มีเจิมมือด้วย
ไปหนูดีเสร็จยัง
ถวายสังฆทานก็เข้ามานั่งที่ เก้าอี้ได้เลย ใครชอบเปลี่ยนชุดสังฆทานใส่ในตู้หรือวางอยู่บนโต๊ะบริจาค สังฆทานหยิบเองได้เลยใส่ได้เลยเอามาข้างหน้าได้เลย ทำกล่าวคำถวายได้ เก้าอี้ของนั้นไม่พอเอามานั่งได้นะ ไม่พอมานั่งได้เลย
ไปครับไปหนูดีขึ้นไปข้างบนเด้อ อ่ะถือเอาไป
ไม่มีใครเอาร่มมาด้วย
ไม่มี
ไม่ได้ จะไม่พอไม่ได้
ครับ
พอไหม
ปิดทองข้างในลูก
พร้อมยังพร้อมแล้วตั้งนะโมสามจบ
เดินเข้าไปติดทองข้างในไปอย่าเตือนนั่นไปโน่นไปอย่าเตือนนั่น มาว่าถือให้อันหนึ่งหนูไปมาหยิบก็พอ มีแค่นั้นแหละ
อิมานิมยังภันเต สังฆทานานิ สัพพะริวารานิ
อ่ะปิดแล้ว
ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ สัปปะริวารานิ
เอาลงดิ
ปฏิคันหาตุ อัมหากัง
อ่ะ
ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ อาสา ธุ
เด้ปิดตรงนี้ยังปิดยังปิดตรงนี้ก่อนก็ได้ ไหนอีกองหนึ่ง นี่ดูดิ นี่ก็ไหว้พระกันครับ ไหว้พระกันก่อนมา
เดี๋ยวติ้วที่ได้เอาเลขอะไร
อ่ะ นี่
จะได้ลงไปซื้อลอตเตอรี่
นี่อยู่ทางเดียวเนี่ย อันนี้เลขน้อย
หน้าได้ซื้อได้ใช้แล้ว
หนูเดียวนี้ก็ได้ลูกหนูเดียวนี้ก็ได้เนี่ย
น้อย เลขไม่ค่อยชัดด้วย
กล้องเอาไว้ในรถเหรอ มันร้อนนะ แบตจะบวมนะ
ระวัง เอาเร็วเร็วเร็วเอาจะบอกแล้ว
เอาต่ำบางอีกลูก เนี่ยต่ำบางอีกเมื่อยใช่เอาจอแล้ว
จะออกแล้ว โอ้จะออกแล้วจะออกแล้วจะออกแล้ว
ระวังแล้วระดับฝีมือเขาอยู่แล้วเรื่องเขย่าติ้ว
อย่าบอกนะว่า23รู้สึกเขย่าได้ที่วัด เมื่อวานไปวัดบางกะดี
มาดิ
อ่ะทีนี้
อย่าไปถามใครเก็บดูเอง
เมื่อวานไปวัดบางกะดีอ่อน
นี่ถือไว้ให้พ่อได้พ่อถ่ายพ่อพักก่อน
เมื่อวานไปวัดบางกะดีไง มันไกล เรือมั้ง
ให้หนูดีไปจับให้ดีใบร้านเมื่อกี้ไปซื้อดอกไม้ อย่างมาที่ใบพอแล้ว
เอาไหนหันหน้ามานี่ดิ ไม่สวยอย่างนี้
นะครับเมื่อเข้ามาได้นะครับตอนนี้เปิดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ดอกไม้ธูปเทียนทองก็สามารถนำมาบูชาได้ที่กองอำนวยการด้านล่างเลยนะครับทำบุญกันตามกำลังศรัทธานะครับทางวัดเราไม่ได้แบ่งเป็นเขตนะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ
โยมไปไหนอ่ะ จะไปดูตรงเต่าเหรอ
เออไปที่ไป เดี๋ยวได้ไหว้พระแล้ว
ไปหมดแต่เช้าเลย
นี่ใส่ของเรา ตัวนี้รองเท้าหนูอยู่นี่ ของใหญ่
แล้วว่าขับรถไปไม่ดีเหรอ
เดี๋ยวไม่มีที่จอดเดี๋ยวนี้เนี่ย ตอนนี้ก็ไหว้พระเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะเดินไปดูเต่าครับผม เขาเรียกเต่าอะไรนะ
เต่าหัวมังกร
เต่าหัวมังกร
แล้วนี่ขุนช้างเหรอ ไปเอากล้องมาไม่ดีเหรอ
เดินไปดูเต่าหัวมังกรครับไปดิ เดี๋ยวรอ เดินเนี่ยรถก็อยู่นี่ เดินไปดูเต่าหัวมังกร
วัดขุนช้างมันโดน
เต่าหัวมังกร นู่นใช่ไหมตรงอย่างเดียวนะ ที่รอดเต่าอะนะ ตรงไปให้สุดเลย
ระวังรถ
ดวง
บอกถ้ามีรถเอารถไปเลยไกล
นะไปเอารถไปนั่งรถ
อันนี้หลวงพ่อทันใจ หลังจากที่ไหว้พระในโบสถ์เสร็จนะครับก็จะไปดูเต่าหัวมังกรครับผม แต่ทางเจ้าหน้าที่ของวัดก็บอกว่าไกลนะครับ ก็คือทางเข้าไปโน่นนะครับข้างใน บอกว่าถ้ามีรถก็ขับรถเข้าไปได้ครับ ถ้าเดินไกลมาก ตอนนี้เดี๋ยวรอน้าเข้าไปเอารถนะครับ บ้านขุนช้างไม่ได้ไปดูเลย
มีที่เดินเยอะแยะนี่ไง
มีน้ำตกด้วยเดี๋ยว
เดินไปเนอะมาทีเดียวก็จะพอแล้วนะ
เดี๋ยวก็เดินมาก็ได้เดินย้อน
เดินให้คุ้ม
นี่แหละ
เฮ้ยไกลอยู่อ่ะ
ไกลอยู่
เดี๋ยวเราขากลับ
นี่เขาบอกให้ขับรถเข้าไปแสดงว่าเดินไกล
นี่กุฏิวัดขุนช้าง
ขุนช้างเขาอยู่วัดนี้เหรอ
อุ้ยแมวแมวแมว
เก็บเมนะ
โอ้ยลิงโหน อยู่ไหนอ่ะ
อืม
ใช่เหรอทำไมคนไม่มีเลย
นี่ไงที่ลอดท้องช้างนะ
เอาเราไม่เข้าไปตรงที่โล่งๆเมื่อกี้
นี่ไงเต่าเห็นป่ะ
ไม่โล่งๆเมื่อกี้เราไม่เข้าไป
เขาเพิ่งกระบวงสรวงเขาเพิ่ง
ก็ตามคันนี้ไง
คันนี้มันออก มีอย่างวะมาก เอาจอดตรงนี้ก็ได้เอา
มาไอชิบหายกูต้องไปเข้านู้นเหรอวะ
จอดตรงนี้ก็ได้ร่มๆเนี่ยแล้วก็เดินเอา
เออ
ใกล้ๆเอง นี่แหละ ถึงที่หมาย
เชิญ
ไม่ต้องเอา
ถึงแล้วครับ หนูดีลงมา ฮึบ ลงมา
เอาไปเปล่าน้ำอ่ะเดี๋ยวไปกินมันก็ได้นะ
ไม่ต้องเอาไปลงไม่ต้องเอาไปหรอกเดี๋ยวก็มาละ
เดี๋ยวต้นไอ้นี่นึกถึงยาย
ไปเดิน
ก่อนเกิดทันไหม อยู่ยายริมอ่ะ ต้องความที่อยู่ต้นไงบ้านเก่าเราที่อยู่บ้าน ที่มีใหม่เก่าทุกวันนี้เออดีนะวางหลังนี้ เยอะเลย
เดินไปดูเต่ามังกร
มาแล้วเป็นมา
นี่เต่ามังกรเจอแล้ว
มังกรหรือเต่า ทำไมดาวหล่นนะ ที่หัว
มาด้วยกันเหรอสองคัน
ยังไม่ลง
มาด้วยกัน
คงจะนั้นแหละ
ไม่ติดเลย
อุ้ยมีเซียมซี ใหญ่ด้วยโก
โอ้โหหนูดีเขย่าได้ไงวะเนี่ย
ไหวเหรอ
นี่ครับเต่ามังกรท้าวเวสสุวรรณ
อ๋อมีเซียมซีเล็กก็มีนี่ไง เซียมซีเล็ก
นี่ หนูดีกำลัง เตรียมดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้ครับ หนูดี เดินหายายเตือนเลยลูก นู่นเลยเดินหายายเตือนนั่นถือเร่งเลย
อ๋อ
ปลามีอาหารตามสั่ง มีส้มตำ อะไรนะรสแซ่บ
ทานเลย
เห็นเขาจอดกัน
ชุดละ20 บาท
ไอ้ส้มตำไฮโซ
ครับผมส้มตำไฮโซด้วย มีตังค์จ่ายไหมเนี่ย
ไหนดูดิของเรา
ไม่เลย ถวายให้แล้ว
33 กิโลวัดเขาทำเทียน
ไหนของเราอยู่ไหนลูก นี่เหรอ นี่อะไร
ไหวหรอ
ถามบอได้เลยเว้ย มานี่พ่อจุดให้มามานี่ไม่ต้องแกะลูกไม่ต้องแกะนี่ไม่ต้องแกะลูก จุดเลย จุดเลยไม่ต้องแกะออก
ทุกเอียด ตรงนี้ก็มีบูชาชาววัตถุบันไป
เอียดไปนู่นเลย
คาถาเหรอ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตะกาโมละเพปุตตังธนะกาโมละเพทนังอัตถิกาเยกายะยายะเทวนังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายัคขพันตาภัทถุริโตเวสสะภุสาพุทธังอรหังพุทโธ เวสสะภุสะ
ท่องตามนี่ดูที ต้องดอกไม้ด้วยปะ
ไม่ต้อง ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ
เอาคนละอันกัน
ข้าพเจ้านางสาวสุเกิน
เอาดอกไม้ด้วย เอาตั้งมา
โอ้นี่พญาเต่างอยนะ เนี่ย
อันนี้พญาเต่าเหรอ
พญาเต่า
สีแดงนู่นไง
ท้าวเวสสุวรรณเขา
พระเท้าไหว้ท้าวเวสสุวรรณก่อน
เอาเหรอ พ่อไม่รู้
อ๋อมันไหว้หลายจุดนะคนก็เลยไม่ค่อยอยากมามั้งต้องไหว้
เอาพานมา ถวายพระ
คือพานเดียวก็จบจุดเดียวก็พอนะเพราะว่าคนมันก็ได้มากันง่ายๆ
มา
มันไหว้หลายจุดคนก็เลย
เอาตรงนี้แหละพอแล้วนะ
เอาพานนี้แยกเอาพานนี้แยกไม่ไหว คนก็เลยไม่เข้ามา
อ่ะแต่นี่ก็มีแยกแค่ใต้เตาอ่ะ
ไม่ต้องทีหลังไม่ต้องเขียนเป็นจุดๆนะไหว้ทีเดียวเหมาไปเลย โอ้โห
นี่อันเล็กก็มี
ดีเอาหนูดีเอาไหว้เสร็จแล้วเหรอ
ดีแล้วทำไมไม่ไหว้เต่า พญาเต่าเนี่ยไม่ใช่ยายเตือนเนี่ย
ไหว้พญาเต่าจะจุดธูปพ่อจุดธูปให้มา ให้หนูดีก็กำลังไหว้
มหาลาโภภวันตุเม
หนูดีไปปักธูป ร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้วนะ เขย่าไหมเขย่ามันซีไหม ไปลอดนี่ก่อนนะเดินลอดได้ก่อน
ว่าผมก็ได้
ไปเดินไปลอดก่อน
ร่มไปไหน
ในรถไปเดินลอดก่อน
ร่มไปรอดร่มก็ได้มา
เดินรอดกันเดี๋ยวก็ไปเขย่า
ไปเดินลอดก่อน
ตรงนี้ไม่ร้อนนะ ตรงเมื่อกี้ร้อนค่ะ
ใครที่ไหว้ขอพรเสร็จนะครับผมก็มาเดินลอดตรงนี้ครับผม ใต้ท้องเต่ามังกรนี่ครับแล้วก็มือ ค้ำไว้ตรงนี้ครับมือลูบตรงนี้แล้วก็ขอพรนะครับ อธิษฐานเอาครับ เอามือแตะ นี่ครับจำไว้ครับ ตอนนี้ขอพรเรียบร้อยแล้วครับผม สาธุ
นอน ลูกไปยัง ไปแล้ว
ไม่มีอย่างละขันค่ะ
ใครที่มาเที่ยวสุพรรณนะครับ <coughs> แวะมาไหว้ได้นะครับผม เต่ามังกร แล้วไหว้ท้าวเวสสุวรรณครับ
เขย่าแรง
นี่หนูดีกำลังเขย่า ติ้วโหยล่วงทีเดียว3เลยวันนี้
นอนลงตัวแรกเลข6เหมือนกันดิเลย
สองคนเหรอ
ตอนนี้หนูดีก็กำลังเขย่าติ้วครับผม ไม่ได้อะไรหนูดี
เขย่าใหม่เขย่าใหม่ค่อยๆไม่ต้องรีบ
เอาต่ำลงอีกเลยนี่ต่ำลงอีกนั่นแหละ
เออ
ได้เลย
หนึ่งค่ะเมื่อกี้เลข 6เมื่อกี้เลข6
เลข 1 เอาเป็น61 61ครับ
อืม
2ตัวเหรอตัวนี้2ตัวก็พอแล้ว
สองตัวพอแล้ว
เมื่อกี้อะไรอ่ะ2 3
ใครที่มาเที่ยวสุพรรณนะครับผมแวะมาเที่ยวได้นะครับวัดป่าเลไลครับผม
โดน77แล้วเสียดายเนาะ
ใครที่มาเที่ยวสุพรรณนะครับแวะได้นะครับผม
อันนี้เตือนให้หนูที่ 500 เนี่ย อีก 5,000ได้500
มาไหว้เต่ามังกรครับผมแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณ
แล้วมันนั่งโหไหม
อยู่ที่วัดป่าเลไลครับ
เออ
เดือนไหนวนครบ3
ไม่ใช่ไง
รอบแล้วเลย
มันก็จริงๆมีเตือนมันไม่มาออกเบิ้ลอ่ะจริงๆ
ไม่รู้ให้มันกี่รอบวนรอบเดียว
กระแดะวน3 รอบเลยอ่ะ
วนรอบเดียวไม่รู้
เฮ้ย
เอามือค้ำเปล่า
ก้อนขาดีเขาวนรอบเดียว
ไป
เหยียด
ขาไม่ดีเสือกวน3 รอบ
เอามือค้ำเปล่า
เออ
เขาบอกให้เอามือลูบท้องเต่าด้วย
เอาไว้รูปท้องเต่า
เหลือรวดใหม่ดิถอดรองเท้าด้วยใช่ไหม
เขาแค่ไปรูปท้องค่ะ
แต่เขาบอกให้มือลูบท้องเต่าด้วย
โอ้ยไม่จะลุก
มาของเขาด้วยเหรอ
อ๋อเราถอดไปแล้วนะ
แล้วไปไหนต่อ ไปวัด
เดี๋ยวนะโกให้ดู เราเสียบัญชีพญาเต่าได้65เป็นรถเราเลย
ซื้อเลยซื้อที่นี่เลย
ได้61
หลังจากไหว้เต่ามังกรเสร็จนะครับตอนนี้ก็จะเดินทางกลับแล้วครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับบ๊ายบายหนูดีเร็ว ดีบ๊ายบายเร็ว เตือนบ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ